พี่เนฟุกอยู่กับพี่เนไหม
ครับ ปุ๊กไม่อยู่อยู่ป๊อกแป๊ก
เหรอเมื่อกี้บอกฟุกว่า
พี่บอลเมียแฟน
เมื่อกี้ สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกฟุกว่าตอนฟุกไปเซเว่นบอกฟุก ฟุกเอาไอ้ซื้ออะไรเย็นๆซื้อซื้อเย็นๆสีเหลืองๆมาให้หน่อยโฮกาเด้นน่ะ เย็นๆนะแล้วรู้ไหมฟุกมันซื้ออะไรมา
อ๋อ
เย็นๆเย็นๆ
<laughs> หาทำพวกนี้
ฟุก ฟุกเย็นๆ
อะไรครับครู
จัดการไอ้ฟุกให้เลยนะ
ทำไมอ่ะแล้วนี่ไงยืน
ได้ดูดูคลิปดูคลิปก่อน
แล้วมีหลักฐานอ่ะ ก็ครูบอกว่าอะไรอ่าอยากกินอะไรเย็นๆเนี่ยตอนจะเอาน้ำ
ก็บอกว่าอยากกินอะไรเย็น
ไม่พี่โฟหนูบอกว่าหกกระเด้นเย็น
แข็ง จะ แล้วครูครูบอกว่าอะไรอ่ะครูอยากได้อยากกินของเย็นๆตอนแรกจะซื้อน้ำแข็งไปแล้วหินดู
ๆเกือบเป็นเด็กกินน้ำแข็งหรอกกู
ดู
ด้วยเห็นดูแปลว่าอะไร ซื้อมาสองขวดด้วยนะ
เออ
เผื่อเผื่อพี่ชอย
เผื่อพี่ให้ขวดนึง
มาดามมิ้วติดคุมเออตอนนี้มันไม่ใช่เย็นธรรมดานะเย็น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  เย็นเย็นเออมาดามมิ้วสวัสดีครับ
มาเล่น มาเล่นข้างสระเดี๋ยวถีบลงสระให้
อย่ามาเกอะอย่ามาจ่องแจง
มามาจองแจง
มันมา
เอ้าไอ้ปุ๊ก
มานี่มานี่นั่งลงนั่งลงอ้าวก็มาดิ
อ้าวอ้าว
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
สวัสดีครับ
รถ
ก็มาดิอ้าว
รถมึง รถมึงอ่ะรอไปนะ
อ้าว จับมือพวกจับมือ
เอาดิ
นี่
อ่า
อ่า
คืนนี้คืนนี้จับมือครับ
มานี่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 
ไอ้
มานี่มานี่จับมือจับมือจับมือ นี่
ไอ้พวกก็ทำได้ ไอ้พวกก็ทำได้
ไอ้ปุ๊กมึงไปซื้อถุงยางทำไม
ตายมึงตายเลย
มึงไปซื้อถุงยางทำไมไอ้ปุ๊ก
อ้าวปุ๊กซื้อถุงยางทำไมอ่ะ
ซื้อถุงยางทำไม
ไม่ได้ยินใช่ไหม ที่มาแล้วก็
โยนนี่ลง
วันนี้ตอนเย็น
เดี๋ยวตายให้ให้มันเพิ่มแบบหมองเดี๋ยวให้เพิ่มแต่ว่าดึกๆว่านี่มัน
ดึก
ได้
คุณอย่ามา
ทุกคนอย่าดังนะเขาจะโยน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่า
ๆอ้าว
อย่า อย่าอย่าอยู่ใกล้พวกนี้พวกนี้มันร้าย
ไม่ไม่เป็นไร
พอของมันเป๊ะก็แล้ว
เขาเขาเป๊ะเขาอยู่กับหนูเขาเป๊ะแล้วตอนเนี้ย เอาสิเอาดิถ้าไม่อยู่ฝั่งนี้จะบอกเน็ตไม่ต้องมายุ่งอย่ามาจำเสียงเลยนะเน็ตถ้าตรงนี้ไปเอาสิอยู่ฝั่งใคร นั่นเห็นไหมเนี่ย นะลูกน้องคุณอยู่กับผมแล้วนะครับคุณเจตริน
ไอ้ฟุก
คุณจักริน
ไอ้ฟุกมึง มึงทำอะไรไว้เมื่อคืนไอ้ฟุก
อ้าว รายการ แบ่งทีมแล้ว
ไปออกตัวอย่างเงี้ยแม่กลัวเราสองคนจะโดน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก็ได้ เสร็จแล้ว บอกบอกพี่จอยไม่ต้องรีบนะพี่บอลรออยู่
มีใครก่อนพี่บอลใครก่อนอ๋อเหรอ บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวขอลงก่อนนะครับ ลงยังไงวะ
นี่นี่
จริง เล่นเล่นสวยมากเลยพวกเรา
ไอ้ฟุกมันร้ายกาจนักนะ
ผมบอกเลยมีบอลจริงไหมนี่